Yeah.
สวัสดีครับพี่น้อง FC ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่ให้ความสนใจในด้านเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้โมซาเทคนะครับจะพามาดูตู้ลำโพงชนิด line array นะครับตู้ลำโพงแบบ line array ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันในงานเวที ทั่วไปนะครับในปัจจุบันนี้นะครับตู้ line array ที่มาที่ไปความหมายมันเป็นอย่างไรนะครับในทางทฤษฎีแล้วนะครับตู้ line array คือรูปแบบลำโพงที่นำมาต่อกันเป็นชั้นยาวๆลงมานะครับ เป็นตู้ลำโพงหลายๆใบนะครับ หรือดอกลำโพงมาเรียงกันนะครับเมื่อนำตู้ลำโพงหลายๆใบมาเรียงกันทางยาวก็จะเกิดรูปแบบการกระจายคลื่นที่เป็นเส้นๆ หรือทางเทคนิคเรียกว่า line source นะครับ line source นี่เป็นทางทฤษฎีนะครับ ที่เขาให้ความหมายไว้นะครับ ลักษณะการควบคุมเสียงนะครับเมื่อเรานำตู้ line array ไปติดตั้งมันก็จะมีสิ่งสำคัญที่เรียกว่ามุมกระจายเสียงเช่นลำโพงที่เขียนว่า dispersion เท่ากับ90องศาซึ่งแปลว่าการกระจายเสียงของแนวนอนเท่ากับ90องศา ส่วนมุมตั้งล่างบนก็จะถูก กำหนดจากพวงที่แขวนนะครับเราอยากได้พื้นที่ครอบคลุมเท่าไหร่เราก็จะเพิ่มจำนวนตู้เข้าไปนะครับ มาดูทิศทางนะครับทิศทางของเสียงอย่าง นะครับ ทิศทางของเสียงเขา จะกำหนดมุมตามแนวโค้งของเสียงนะครับอย่างภาพที่เราเห็นนะครับเราจะควบคุมพื้นที่ระยะใกล้ไกลนะครับได้ นะครับในการทิศทางยิงของเสียงจะเป็นบังคับให้เป็นรูปท่อนะครับลักษณะของรูปท่อยิงตรงมาหา ผู้ที่รับฟังด้านหน้าเวทีนะครับ ก็จะควบคุมเสียงได้ดีกว่าแล้วก็ ลักษณะ คลื่นเสียงนะครับก็จะชัดเจนแล้วก็แน่นอนกว่านะครับในลักษณะของการกระจาย ทีนี้เรามาดู ลักษณะของตู้ line array นะครับ ตู้ line array ก็จะประกอบด้วยอุปกรณ์ต่างๆนะครับสำหรับในการแขวนตู้นะครับ ก็จะเป็นโครงเหล็กโครงแขวนนะครับแล้วก็อุปกรณ์เหล็กสำหรับการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีการเจาะรูนะครับสำหรับการ ปรับมุมโค้งนะครับปรับทิศทางของตู้นะครับเพื่อที่จะหันเข้าสู่ ผู้รับฟังนะครับทีนี้ ลักษณะ เรามาดูนะครับ ตู้ line array ที่นิยมกันในปัจจุบันนะครับก็จะมีนะครับรูปแบบหลายๆรูปแบบอย่างที่เราเห็นก็เป็นรูปแบบของตู้ที่มีดอกลำโพงหลายดอกอยู่ในตู้เดียว เราเอามาแสดงก็คือจาก2ดอกขึ้นไปนะครับที่เราเรียกกันว่า2คูณ2คูณ1 2คูณ2หรือ3คูณ2หรือ3คูณ1ประมาณนี้นะครับนั่นก็คืออาจจะมีดอกเสียงกลางนะครับเสียงกลาง2ดอกหรือ3ดอกเสียงแหลม2ดอกอย่างนี้นะครับเสียงแหลมที่เป็นปาก tweeter นะครับส่วน อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบตู้เดียวนะครับตู้เดียวสำหรับภาคนี้นะครับเราก็จะพามาดูตู้ที่เป็นตู้แบบหลายดอกนะครับตู้แบบหลายดอกที่เราเห็นในภาพนะครับมาดูตัวอย่างนะครับก็จะมีตู้แบบ2คูณ1 2คูณ2อย่างนี้นะครับแล้วก็เอารูปแบบของ ตู้ที่มีในท้องตลาดนะครับทั้งทางยุโรปแล้วก็ที่นิยมในเมืองไทยนะครับมาดูรูปแบบกันนะครับตั้งแต่ของ JBL ก็มีนะครับแล้วก็ Nexo หรือไม่ก็หลายๆยี่ห้อนะครับเรามาดูกันนะครับ จะเห็นว่ามีรูปลักษณ์ที่ยาวนะครับยาวนะครับขนาดของตู้นั้นนะครับก็จะมีกันตั้งแต่ตู้6นิ้ว8นิ้ว10นิ้วและก็12นิ้วนะครับตามขนาดของงานนะครับขนาดของผู้ใช้ที่ความต้องการที่จะใช้นะครับผมก็นำรูปแบบต่างๆมาให้ดูเผื่อ พวกเรา อยากจะพัฒนาสร้างสรรค์ในงานประดิษฐ์ตู้นะครับ เอาแบบอย่างแล้วก็มาคิดเป็นสูตรของตนเองแล้วก็ผลิตออกมาให้ได้น้ำเสียงที่สามารถใช้งานได้ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับความลึกความกว้างของตู้นะครับส่วนใหญ่นั้นก็จะมีความลึกตั้งแต่40 เซนขึ้นไปนะครับ40-50 เซนจะไม่ค่อยตื้นนะครับตู้ประเภทนี้เดี๋ยวเรา ทีนี้นอกจากนั้นผมก็ได้นำนะครับแผนแบบคร่าวๆนะครับมาให้ท่านดูหลายๆแบบนะครับเผื่อที่จะเลือกแล้วก็นำมาสร้างสรรค์ผลงานของเราเองนะครับหลายๆคนหลายๆช่างก็จะสามารถที่จะนำไปออกแบบเป็นผลงานของตนเองได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครนะครับจริงๆแล้วตู้เสียงกลางเนี่ยมันจะทำควบคุมเสียงง่ายกว่าตู้ซับเบสนะครับเนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการ อะไรมากนะครับจุดสำคัญอีกประการหนึ่งก็คืออยู่ที่ดอกลำโพงนะครับว่าใครจะชอบแนวไหนนะครับชอบแนว mid low หรือ mid high นะครับส่วนมากก็ตู้พวกนี้ก็จะรองรับความถี่ได้ตั้งแต่ 50-60 เฮิรตซ์ไปถึง 3,500 เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับนอกนั้นก็จะเป็นตู้ mid high นะครับ สำหรับผมนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนสำหรับตอนที่ 1 ก็คือตู้นะครับตู้แบบหลายดอก ก็มีตู้สวยๆงามๆมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเราจะพบกันในตอนที่ 2 ก็คือตู้แบบเดียวนะครับตู้แบบเดียวก็อย่างเช่นดอก12คูณ1ดอก8คูณ1ดอก10คูณ1อย่างนี้นะครับนำมาให้พวกเราได้ดูได้ชมกันหลายๆแนวนะครับเพื่อการสร้างสรรค์ในการคิดค้นคิดประดิษฐ์ต่อไปนะครับฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Yeah.